สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้เราก็มาชมคลิปของน้องขวัญพระบ้านนะคะ เราพบกันใน อี พี ที่ สามร้อยยี่สิบหก นะคะ ในวันศุกร์ที่ สี่ กรกฎาคมนะคะ วันนี้น้องขวัญมาช่วงเช้าๆนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่เสร็จสิ้นว่างเว้นจากภารกิจการงานนะคะ หรือว่าอยู่ในช่วงพักผ่อนนะคะ น้องขวัญก็อยากจะเชิญชวนให้ลองเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิปของน้องขวัญพาบ้านดูก่อนนะคะ สำหรับลูกค้าใหม่นะคะที่เพิ่งเปิดใจเข้ามานะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ พี่กดติดตามช่องน้องขวัญพาบ้านนะคะ และพี่จะไม่พลาดในทุกๆ อี พี เลยนะคะ ที่น้องลงคลิป แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนไปหาคุณลูกค้านะคะ ถ้าพี่ลูกค้ากดติดตามช่องน้องขวัญพาบ้านนะคะ เมื่อกดติดตามแล้วกดถูกใจเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับแม่ค้าร้านเล็กๆร้านนี้ด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด เก้า ห้า หก สี่ สี่ นะคะ และขณะชมคลิปนะคะ เหรียญไหนรายการไหนนะคะ ภาพไม่ชัดเจนนะคะ ลูกค้าสามารถขอภาพเพิ่มเติมได้ทุกเหรียญทุกรายการนะคะ และร้านของน้องขวัญนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทางน้องบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท แต่หากลูกค้าสะดวกโอนนะคะ รายการโอนน้องส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ คุณลูกค้า และสิ่งสำคัญนะคะ ร้านน้องขวัญพระบ้านเน้นย้ำมาทุก อี พี เน้นย้ำมาโดยตลอดนะคะ ฝากลูกค้าที่เข้ามานะคะ ไม่ต้องใจร้อน ดูไปเรื่อยๆ ชมไปเรื่อยๆนะคะ เลือกเอาให้ชอบ ดูเอาให้ใช่ เลือกเอาให้ถูกใจนะคะ คุณลูกค้า วันนี้เราก็มีมาแบ่งปัน สามสิบแปด รายการนะคะ มีมาพอแบ่งปัน สามสิบแปด รายการ และเพื่อกระชับเวลานะคะ น้องขวัญก็จะพูดรวบรัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีน้องขวัญอาจจะพูดช้าพูดอะไรไปบ้างก็ต้องขอขอบพระคุณในการติชมนะคะ มีอะไรแนะนำร้านน้องขวัญได้นะคะ ลูกค้าค่ะ เราก็ไปที่รายการแรกเลยนะคะ น้องขออนุญาตปรับกล้องนะคะ เพื่อความคมชัดของภาพนะคะ ขออนุญาตนะ ลูกค้าอย่าลืมนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ กดติดตามช่องน้องขวัญพาบ้านไว้นะคะ ภาพอาจสะดุดนิดนึงนะคะ โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยจะดีแล้วนะคะ รายการแรกนะคะ รายการแรก รายการแรกนะคะ เป็นแม่นางกวักโภคทรัพย์ของหลวงปู่หมุนนะคะ เป็นแม่นางกวักโภคทรัพย์ของหลวงปู่หมุนนะคะ รายการแรกนี้เลย นี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆสวยดีแบบนี้เลย แม่นางกวักโภคทรัพย์นะคะ ของหลวงปู่หมุนนะคะ รายการแรก เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆ อักขระรายยันต์นะคะ พอมองเห็นเนาะ รายการแรก สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการที่สองนะคะ รายการที่สองเป็นพระปิดตาของหลวงพ่อสาครนะคะ เป็นพระปิดตาของหลวงพ่อสาครนะคะ ขออนุญาตนะคะ <coughs> เดี๋ยวน้องขออนุญาตซูมภาพใหม่นะคะ เพราะว่าเหมือนภาพจะไม่ค่อยโฟกัส อ่ะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระปิดตาของหลวงพ่อสาครนะคะนี่ เนื้อหารายละเอียดตามนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ อักขระรายันด้านหลัง นี่ ใต้ฐานนะคะ เนื้อหารายละเอียดชัดเจนแบบนี้นะคะ รายการที่สอง สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สามนะคะ รายการที่สามเป็นเหรียญหล่อพระปิดตาของหลวงพ่อตาบนะคะ เป็นหล่อเหรียญหล่อพระปิดตาหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะคะนี่ เงินทองมั่นคงนะคะนี่ เป็นพระปิดตานะคะของหลวงพ่อตาบนะคะ วัดมะขามเรียง เนื้อหารายละเอียดตามนี้นะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย รายการนี้สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบนะคะ รายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นหน้ากากสยบมารของหลวงปู่กาหลงนะคะ หน้ากากสยบมารของหลวงปู่กาหลงนะคะนี่ เนื้อหารายละเอียดแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ ชัดเจนนะคะ เป็นหน้ากากสยบมารของหลวงปู่กาหลงนะคะ รายการนี้สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบนะคะ รายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ ธรรมรังสี ออกวัดบางเลนนะคะ หลวงปู่ไข่ธรรมรังสีนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย เนื้อหารายละเอียดชัดเจนนะคะ พอมองเห็น รายการนี้ผ่านการใช้งานแน่นอนนะคะนี่ รายการนี้ผ่านการใช้งานแน่นอนนะคะ น้องได้มาสภาพนี้เลยนะคะ แต่ยังคงความสวยอยู่นะคะ ยังคงความสวยอยู่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆ ด้านหลังค่ะ เก่าเดิมสวยดีแบบนี้นะคะนี่ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ รายการที่ห้านะคะ ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นเหรียญพัดยศของหลวงปู่ศิลานะคะ เป็นเหรียญพัดยศของหลวงปู่ศิลานะคะ มีการตอกโค้ดชัดเจนนะคะนี่ เนื้อหารายละเอียดนะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย ตอกโค้ดชัดเจนนะคะ แปดห้าสอง นะคะ ด้านหลัง รายการนี้ สี่ร้อย สี่ร้อย นะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อหารายละเอียดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ นี่นะคะ เลี่ยมใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยนะคะ นี่ มีขีดสี่ขีดแบบนี้ชัดเจนนะคะ มีขีดสี่ขีดแบบนี้ชัดเจนแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าอย่าช้านะคะ รายการนี้สวยๆบอกเลยนะคะ เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ รายการนี้สวยมากนะคะ เล็กๆน่ารักน่าใช้แบบนี้นะคะ รายการนี้ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ รายการที่เจ็ด รายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดเป็นมีดปากกานะคะ เป็นมีดปากกา มีขนาดอยู่ที่ สองนิ้วนะคะ นี่ สองนิ้วนะคะ เป็นมีดปากกานะคะ มีขนาดอยู่ที่สองนิ้ว มีห่วงแบบนี้นะคะ เราสามารถไปเรียมรวมกับพระรายการอื่นได้นะคะ นี่ เล็กๆน่ารักน่าใช้นะคะ เล็กๆน่ารักน่าใช้แบบนี้เลย นี่นะคะ เป็นมีดปากกานะคะ รายการที่แปดนะคะ ห้าร้อย มีห่วงให้สองห่วงนะคะ นี่ ห้าร้อย รายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นมีดหลวงพ่อดิ่งนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อดิ่งนะคะ แกะเป็นไม้ นี่ จากไม้นะคะ ทำจากไม้ แกะ มีการลงรอยจานอักขระนะคะ มีการลงรอยจานอักขระเก่าๆแบบนี้เลยนี่ สวยคลาสสิกมากนะคะนี่ มีการลงรอยจานสวยๆแบบนี้นะคะ มีลงรอยจานนี่ สวยๆแบบนี้เลย คลาสสิกมากนะคะ นี่ ด้านดะตัวมีดนะคะ แกะจากไม้นะคะ แกะจากไม้ ตัวมีดก็มีการลงรอยอักขระนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อดิ่งนะคะ แกะจากไม้ รายการนี้ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเป็นเหรียญอาจารย์มั่นนะคะ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะคะ รายการที่สิบ ด้านหลังค่ะ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดเป็นหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วนะคะ หลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วนะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้นะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย หากเหรียญไหนรายการไหนภาพไม่ชัดเจนนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ไม่ต้องใจร้อนนะคะ ไม่ต้องใจร้อนขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ แต่หากถูกใจมั่นใจแล้วสายตรงโทรหาน้องแจ้ง อี พี และลำดับเหรียญนะคะ หากต้องการปิดสายตรงโทรหาน้องแจ้ง อี พี และลำดับเหรียญนะคะ รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ สวยๆแบบนี้ ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองเป็นเหรียญพระครูยานวิราชนะคะ หรือพระอาจารย์แดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ลูกค้า เนื้อหารายละเอียดแบบนี้เลยนะคะ เนื้อหารายละเอียดแบบนี้เลย สร้างในปีสองห้าศูนย์สามนะคะ นี่ เนื้อหารายละเอียดชัดเจนแบบนี้นะคะ รายการนี้ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามเป็นเหรียญจอมสุรินทร์นะคะ เหรียญจอมสุรินทร์นะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เนื้อหาอักขระรายยันต์ตามนี้เลยค่ะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ เป็นเหรียญที่ระลึกการสร้างพระประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นโค้ดหมูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ด้านหลังเป็นโค้ดหมูเก้าตัวนะคะ หลวงปู่ทวดด้านหลังโค้ดหมูเก้าตัวนะคะ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ เนื้อหารายละเอียดตามที่เห็นเลยค่ะ นี่หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ ด้านหลังค่ะ รายละเอียดด้านหลังนะคะ รายการนี้ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่แสนนะคะ หลวงปู่แสนนะคะ ต่อโค้ดชัดเจนนะคะ มีโค้ดชัดเจนด้านหลังค่ะ เป็นเหรียญเศรษฐีโภคทรัพย์นะคะ ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ ใบหน้าท่านชัดๆนะคะ มีโค้ดชัดเจนนะคะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ หลวงปู่แสนนะคะ ด้านหลังค่ะ เนื้อหารายละเอียดด้านหลังนะคะนี่ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่ออั้นนะคะ หลวงพ่ออั้นวัดหนองเสือนะคะ ลูกค้าใหม่นะคะที่เปิดใจเข้ามานะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องขวัญพาบ้านนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องขวัญพาบ้านนะคะ ขออภัยค่ะ หลวงพ่อจะไปหาแล้วนะคะ ท่านใดต้องการปิดรีบเลยนะคะ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไข่นะคะ หลวงพ่อไข่นะคะ รายการที่สิบแปด นี่นะคะ หลวงพ่อไข่ วัดบพิตรพิมุกนะคะ นี่อักขระรายยันต์เดี๋ยวนะ วัดบพิตรพิมุกนะคะ หรือหลวงพ่อไข่ ใบหน้าท่านนะคะ ใบหน้าท่านชัดๆ ท่านใดเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยากเก็บไว้สะสมเก็บไว้บูชาได้นะคะ นี่ ใบหน้าท่านนะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระอุปชามานะคะ เป็นพระอุปชามานะคะ วัดหาดสูง เป็นเนื้อกระไหล่ทองสวยๆหิ่งๆแบบนี้นะคะ มีคราบไข่กระไหล่แบบนี้เลย ยังพอเห็นกระไหล่แบบนี้นะคะนี่ สวยงามตามท้องเรื่องแบบนี้นะคะ สวยงามตามท้องเรื่องแบบนี้ ด้านหลังค่ะ อักขระรายยันต์ด้านหลังพอมองเห็นนะคะ อักขระรายยันต์ด้านหลังพอมองเห็นนะคะ นี่เนื้อหารายละเอียดด้านหลัง รายการนี้ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะ เป็นเนื้อนิกเกิลนะคะ ลูกค้า หลวงพ่อดิ่งนะคะ พระครูสุจิตธรรมวิธาน ออกวัดชัยเฉลิมมิตรนะคะ จังหวัดสระบุรี รายการนี้สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นหล่อหลวงพ่อกวยนะคะเป็นหล่อหลวงพ่อกวยหล่อเก่าๆแบบนี้นะคะมีแต่ว่าบอกก่อนนะคะไม่มีพลาสติกปิดทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะเป็นการเลี่ยมกรอบนะคะแต่ว่าพลาสติกน่าจะหลุดไปนะคะนี่ เป็นหล่อหลวงพ่อกวยนะคะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย เก่าเดิมแบบนี้นะคะมีคราบไคลเก่าเกาะแบบนี้นะคะ ไม่มีพลาสติกปิดทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะนี่น้องได้มาแบบนี้นะคะรายการนี้ห้าร้อย หล่อหลวงพ่อกวยห้าร้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะเป็นหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ หล่อหลวงพ่อเดิมเลี่ยมใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยแบบนี้เลย เก่าๆเดิมๆนะคะนี่หลวงพ่อเดิมนะคะเก่าเดิมแบบนี้เลย ที่เห็นลายๆนะคะกรอบพลาสติกนะคะเนื่องจากกรอบนะคะรายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะแต่เลี่ยมใส่กรอบให้แบบนี้นะคะเลี่ยมใส่กรอบให้แบบนี้เลย ดูผิวดูเนื้อนะคะลูกค้าดูผิวดูเนื้อก่อน นี่ ดูผิวแบบนี้เลยนะคะเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะแต่ดูรวมแล้วสวยนะคะรายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่เป็นเหรียญพระครูยานวิราชนะคะ นี่หรือพระอาจารย์แดงนะคะเนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย รายการนี้เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยนะคะเลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยดูผิวดูเนื้อนะคะดูผิวดูเนื้อ สร้างในปีสองห้าศูนย์สามนะคะ นี่ตอกโค้ดชัดเจนนะคะมีโค้ดชัดเจน เป็นเหรียญสร้างย้อนนะคะลูกค้าพระครูยานวิราชนะคะเป็นเหรียญสร้างย้อนเนาะรายการนี้หกร้อย เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยแบบนี้หกร้อยนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะรายการที่ยี่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะคะหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะคะเลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะองค์จริงท่านอยู่ที่อยุธยานะคะอยู่ที่อยุธยาองค์จริงท่านสวยงามมากนะคะท่านใดมีโอกาสผ่านมาเยือนอยุธยานะคะเข้ามานมัสการได้นะคะ หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงกรุงเก่านะคะรายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะเป็นเหรียญรอห้านะคะหรือเหรียญรัชกาลที่ห้านะคะเหรียญจุฬาลงกรณ์เรียมใส่กรอบให้สวยๆแมทๆแบบนี้เลยนะคะด้านหลังเป็นรูปครุฑนะคะ ด้านหลังเป็นรูปครุฑแบบนี้เลย สวยๆคลาสสิกแบบนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทันใจนะคะ หลวงพ่อทันใจนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ สามารถขึ้นคอได้เลย รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดเป็นเหรียญเป็นพระพุทธเนื้อผงนะคะ เป็นพระพุทธชินราชเนื้อผงนะคะ เนื้อหารายละเอียดนะคะ เป็นพระพุทธชินราชเนื้อผงเก่าๆแบบนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆนะคะนี่ ดูนะคะ ดูผิวดูเนื้อนะคะ หากถูกใจชอบปิดได้เลยนะคะ ลังเลใจขอภาพเพิ่มเติมนะคะ แต่ถ้าไม่ถูกใจสามารถปล่อยผ่านได้ก่อนเนาะ รายการที่ยี่สิบแปด สี่ร้อย รายการที่ยี่สิบเก้าเป็นพระนางพญานะคะ ใส่กรอบให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้าเป็นพระนางพญานะคะนี่ ดูลักษณะนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะมี มีลงรักปิดทองแบบนี้นะคะ เป็นพระพิมพ์นางพญามาพร้อมตลับให้หนึ่งใบแบบนี้ ด้านหลังนะคะนี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นภาพถ่ายหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นภาพถ่ายหลวงปู่ทิม ด้านหลังเป็นสาริกาคู่นะคะ แล้วก็สมพระปกนะคะนี่พระนาคปกองค์เล็กๆนะคะ แล้วก็สาริกาคู่แบบนี้นะคะ มีตะกรุดนี่ด้านหลังนะคะ รายละเอียดด้านหลังด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ รายการนี้ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จใส่ตลับให้เรียบร้อยแบบนี้เลย เป็นสมเด็จแต่น้องไม่ทราบนะคะ ว่าออกจากวัดไหนนะ นี่นะคะ เป็นผิวแบบนี้นะคะ เป็นผิวเนื้อผิวแบบนี้เลย แตกๆแบบนี้แต่คงความสวยนะคะ ผิวแตกลายงาแบบนี้แต่คงความสวยนะคะ ลูกค้านี่ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสองเป็นเหรียญนักษัตริย์ปีเถาะนะคะ เป็นเหรียญนักษัตริย์ปีเถาะนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ นี่เลี่ยมใส่กรอบให้สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย สวยคลาสสิกสามารถพร้อมขึ้นคอพร้อมใช้ได้เลยนะคะ เหรียญนักษัตริย์ปีเถาะรายการนี้สามร้อย รายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสามเป็นหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นหล่อหลวงพ่อเดิมองค์ใหญ่ๆนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้แบบนี้เลยนะคะ เป็นหล่อองค์ใหญ่ๆแบบนี้เลย ดูผิวนะคะ ดูผิวดูเนื้อนะคะ ดูรายละเอียดนะคะ โดยรวมแล้วสวยนะคะ โดยรวมแล้วสวยนะคะ รายการนี้ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ สามสิบสี่เป็นขุนแผนเนื้อดินนะคะ ขุนแผนผ่าไข่นะคะ ขุนแผนไข่ซีก นี่นะคะ เป็นเนื้อดินนะคะ นี่ เนื้อหารายละเอียดแบบนี้นะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยนะคะ นี่ ดูผิวนะคะ ดูผิวสวยๆแบบนี้นะคะ ดูรายละเอียดสวยๆแบบนี้เลย ขุนแผนนะคะ สวยงามนะคะ นี่ สวยงามแบบนี้นะคะ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นพระร่วงรางปืนเนื้อทองเหลืองนะคะ พระร่วงรางปืนน้องเนื้อทองเหลืองนะคะ นี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆ ดูผิวดูเนื้อนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะ เก่าเดิมสวยดีแบบนี้นะคะ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นภาพถ่ายของหลวงปู่สุขนะคะ เป็นภาพถ่ายหลวงปู่สุขนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยนะคะ ด้านหลังมีรอยจานอักขระนะคะ ด้านหลังมีจานอักขระนะคะ รายการนี้ก็สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะ หลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยพร้อมใช้แบบนี้เลย รายการนี้ก็สามร้อย สามร้อยนะคะ และรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหล่ออกเหล่าพระพุทธชินราชนะคะ เป็นเหรียญหล่ออกเหล่าพระพุทธชินราชนะคะ สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย เลี่ยมใส่กรอบให้พร้อมใช้พร้อมขึ้นคอแบบนี้นะคะ นี่ ลูกค้าดูผิวนะคะ ดูผิวดูเนื้อแบบนี้นะคะ หากถูกใจชอบสายตรงโทรหาน้องได้ทันทีนะคะ นี่ สวยๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบ แต่ว่าที่สำคัญมีรอยจานนะคะ เดี๋ยวน้องจะลงกล้องให้ดู ภาพก็ไม่ค่อยโฟกัสนี่นี่ อ่า ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ แต่มีการลงรอยจานอักขระนะคะ มีจานอักขระ มีรอยจานสวยๆแบบนี้นะคะ นี่มีจานสวยๆแบบนี้ หากภาพไม่ชัดเจนนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมน้องได้นะคะ หลังเรียบนะคะ แต่มีรอยจานอักขระนะคะ โดยรวมแล้วสวยนะคะ รายการนี้ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ รายการสุดท้ายสิ สำหรับวันนี้นะคะ ร้านน้องขวัญพระบ้านนะคะ ก็มีพระบ้านๆนะคะ มาแนะนำทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ มี สามสิบแปด รายการนะคะ คุณลูกค้า วันนี้มีมา สามสิบแปด รายการนะคะ วันนี้ร้านของน้องขวัญราคาแบ่งปันราคาเป็นกันเองนะคะ ติดขัดอะไรชอบเหรียญไหนรายการไหนโทรเข้ามาพูดคุยกันได้ก่อนนะคะ ร้านของเราคุยง่ายราคาเป็นกันเองนะคะ สุดท้ายนี้น้องต้องฝากร้านเล็กๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมเข้ามาเอ็นดูเข้ามาอุดหนุนน้องกันเยอะๆนะคะ คุณลูกค้า และพบกันใหม่ อี พี ถัดไปในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้น้องขวัญต้องลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ